สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่เรื่องของออแพรออแพรค่ะ ก็เราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ติดฟัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้เจอกันนานมาก แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันนานมากนะคะ แล้วคือไบรท์ช่วงนี้ยุ่งมาก ยุ่งกับทุกๆเรื่องนะคะ ในไหนจะเรื่องทำเรื่องเรียนต่อของปีสองนะคะของออแพร์นะคะ แล้วก็ไหนจะ <coughs> เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องเอกสารในการทำเรื่องเรียนต่อหลังจากจบออแพร์นะคะไบรท์ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมไบรท์ไม่รู้ว่าทุกอย่างจะ work ไหม แต่ว่าไบรท์พยายามทำเรื่องอยู่ แล้วไหนจะเรื่องออแพร์ที่มาใหม่นะคะ เดี๋ยวไบรท์จะพาไปเจอเนาะหลายคนเลยนะคะไบรท์ต้องเป็น buddy เขาก็คือต้องพาเขาไปดูรอบๆ แล้วก็หลายๆเรื่องในชีวิตไบรท์นะคะ ก็ยุ่งวุ่นวายมาก แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากเราไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงทุกๆคนที่สุดเลยนะคะ คิดถึงทุกๆคนที่สุดต้องแปลนะคะเพราะพูดเร็วมาก แล้วเป็นบ้าอะไรชอบอัดวิดีโอตอนป่วยนะคะ ป่วยอีกแล้วนะคะ ติดน้องๆมา อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ไบร์ทจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่ง มีคนหลายคนถามมาร้อยแปดพันเก้าน้องคนนี้นะคะไบร์ทเพิ่งเห็นเอ่อไม่ได้เห็นเพิ่งเห็นแหละ ข้อความน้องเขาพูดว่าจากน้องกันนิกาปะหรือเคนิกาปะ K E N I K A อ่ะไม่รู้นะ เมฆสวัสดนะคะหรือมากสวัสดวะ <laughs> นะคะเคนิเกนอ่านว่ากันนิกาละกันนะไบร์ทก็ไม่รู้จะสะกดยังไงนะเคนเคนนิกาละกันคีนิกาอะนะคะ มากสวัสดเขาถามว่าออแพรคืออาชีพอะไรเหรอคะ อย่างที่เห็นด้านล่าง แต่เราละไว้ในฐานที่น้องก็เข้าใจนะว่าออแพรนะคะคืออาชีพอะไรเหรอคะออแพรคืออะไรออแพรคือเราอย่าพูดให้ไกลนะคะออแพรคืออะไรตีเป็นขั้นต่ำเลยก็คือเอ้ยตีเป็นคำง่ายๆคร่าวๆเลยก็คือออแพรก็คือคนเลี้ยงเด็กนะคะ คนเลี้ยงเด็กถามว่าอะไรก็ถามว่าพี่เลี้ยงบ้านเราเนี่ยแหละค่ะพี่เลี้ยงบ้านเราแต่ออแพรคือเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะบินมาจากฝรั่งเศสแต่ไบร์ทไม่เข้าใจว่ามันมีอยู่อเมริกานะคะออแพรคือคนคนหนึ่งจากประเทศหนึ่งมาบินมาสู่ประเทศหนึ่งเพื่อทำการเลี้ยงเด็กนะคะ ถ้าในอเมริกาไบร์ทก็จะตอบว่าถ้าฝรั่งถามว่าออแพรคืออะไรไบร์ทจะตอบว่ามันก็คือ nanny จากประเทศอื่นนะคะ มันก็คือพี่เลี้ยงเด็กธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือโดยรวมก็คือออแพรก็เป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งออแพรเนี่ยไบร์ทจะเล่าอ่าระดับไม่ใช่ระดับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับเอเจนซี่หรือเปล่าไบร์ทไม่แน่ใจ แต่มันจะมีพื้นฐานกฎขั้นต่ำของสถานทูตที่เขารับคนที่เป็นออแพรเข้ามาทำงานอยู่แล้วออแพรนะคะ คือพี่เลี้ยงเด็กจากประเทศอื่นที่มีโอกาสได้ทำงานในประเทศอื่น โดยที่หนึ่ง host ส่งเรียนนะคะ ไม่ได้ส่งเรียนสูงนะ อันนี้คือเรียนแค่เป็นคอร์สธรรมดานะคะ ส่งเรียนในจำนวนเงินราคา ห้าร้อย เหรียญนะคะ เขาให้เรา ห้าร้อย เหรียญ เราต้องเก็บเครดิตให้ครบ หก เครดิตนะคะ ในการเรียน สอง มีวันหยุดพักผ่อน สอง อาทิตย์คือ สิบสี่ วันนะคะ คือจะไปไหนก็ได้ จะไปทำอะไรก็ได้ สิบสี่ วัน อันนี้ไม่รวมวันหยุดประจำอาทิตย์ วันหยุดประจำอาทิตย์แล้วแต่บ้าน แล้วแต่ข้อตกลง แล้วแต่สัญญานะคะ ทุกวันนี้ใบก็ยังได้แค่หยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันกับอีกครึ่งวันนะคะ เหมือนไม่ได้หยุดนะคะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่คนจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์กันนะคะ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ มีแต่ไบร์ทนี่แหละแปลกๆนะคะ แล้วก็สามมีอะไรอีกนะแล้วก็อ๋ออันเนี้ยไบร์ทไม่รู้แล้วแต่เอเจนซี่หรือเปล่า แต่ว่า host เนี่ยเขาต้องช่วยเราจ่ายค่ารถด้วย แต่อันนี้ไบร์ทไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ของเอเจนซี่ของเอเจนซี่ไบร์ทเขาจะช่วยเราจ่ายค่ารถด้วยนะคะ ค่ารถเดินทางไปโรงเรียน โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่ไปเดินเที่ยวนะ โรงเรียนนะคะสี่เขาต้องเอ่อเออเราต้องอยู่กินกับเขานะคะ คือใช้ชีวิตอยู่บ้านเขาอยู่กับเขา อันนี้เออไบร์ทเคยถามเอเจนซี่ว่าไบร์ทต้องจ่ายค่ากินไหม อันนี้แล้วแต่บ้าน พี่เขาบอกว่าแล้วแต่บ้านบางบ้านเขาอาจจะแบบว่าให้เราช่วยแชร์ แต่บางบ้านเขาอาจจะไม่ให้จ่าย แต่ส่วนใหญ่จะไม่ให้จ่าย เพราะว่าค่าแรงของเราถูกอยู่แล้วนะคะออแพร์ถามว่าทำไมเขาถึงจ้างออแพร์ทำไมไม่จ้าง nanny ที่นี่ nanny ที่นี่เก่งคุณภาพดี แต่ราคาแพงมาก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นราคาออแพร์นะคะ เราทำงานตกชั่วโมงละประมาณแค่ สี่ถึงหก เหรียญต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่อยู่กินกับเขาเสร็จนะ แต่ถ้าเป็น nanny เขาจะได้ตกละชั่วโมงตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า เหรียญต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งราคามันต่างกันมาก แต่ว่าถ้าโดยรวมเรื่องกินเรื่องอะไรแล้วลดหลั่นกันไปราคาก็พอๆกันค่ะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นงานที่ น้อยไม่ใช่เป็นงานที่หนักนะคะออแพร์มีการทำงานก็คือใน หนึ่ง อาทิตย์ทำงานได้ไม่เกิน สี่สิบห้า ชั่วโมง ไม่เกินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำงานบ้าน งานบ้านเนี่ยทำของน้องก็คือเก็บของเล่นซักเสื้อผ้าน้องหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ไบร์ททำหมดทุกอย่างอันนี้ไม่ได้ไบร์ทมีกฎอะไรไม่ได้ไม่ใช่มีกฎไบร์ทมีอะไรที่นอกเหนือจากที่ในกฎมันมีไว้เยอะนะคะ อันนี้จะไบร์ทจะไม่พูดแล้วกันจะละไว้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ค่อยมาถามเนอะแบบว่าส่วนส่วนตัวส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้ค่อยได้นะคะ แล้วก็งานบ้านไม่ต้องไปทำหนักหรืออะไร คือออแพร์มันเป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค่ะ ถามว่ามันเป็นอาชีพไหม ต้องบอกว่าเหมือนจะเป็นอาชีพแต่มันไม่ถาวรนะคะออแพร์เนี่ยอยู่ได้ maximum ก็คือมากสุดนะคะสองปี สอง ปีเท่านั้น ตอนนี้สหรัฐให้ได้แค่ สอง ปี ใน หนึ่ง ปีแรก ตอนที่เรามาเนี่ย ถ้าเราเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งอยากกลับไปเที่ยวบ้านรีบกลับนะคะ เพราะปีที่ สอง คุณห้ามออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเด็ดขาด ถ้าคุณบินออกนะคะวีซ่าคุณโดน reject ทันทีนะคะ ก็คือไม่สามารถเป็น au pair ได้ ก็คือในเมื่อคุณกลับบ้านไปในปี สอง คุณพ้นสภาพการเป็น au pair โดยทันทีนะคะ ถามว่าทำไม คือด้วยความที่ปีแรกเราเข้ามามันมีตาปั๊มจากตมใช่ไหมคะ ตาปั๊มวีซ่าจากตมมันทำให้เราเข้าออกประเทศได้ แต่ปีที่สองเนี่ยพอเวลาเราต่อสัญญาออแพร์เนี่ยเขาจะส่งวีซ่าเข้ามาหาเราเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กรอกข้อมูลนะคะ ส่งออนไลน์ แล้วก็เขาจะส่งมาที่บ้านเรา เราก็จะได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เสร็จกลายเป็นว่ามันไม่มีตาปั๊มไงของตมเข้าออกประเทศ กลายเป็นว่าเราเข้าออกประเทศไม่ได้นะคะ แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ au pair maximum ได้สุด สอง ปี เพราะฉะนั้นนะคะ อยากทำอะไรรีบทำนะคะอ่าแล้วก็ถามว่าออแพร์งานหนักไหม อันนี้แล้วแต่บ้านแล้วแต่ตัว host แล้วแต่รายละเอียดที่เขาวางไว้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ความจริงถ้าเป็นออแพร์ธรรมดาแบบไม่ได้ทำแบบไบนะ คือแบบไม่ได้ทำแบบจิปาถะเยอะแยะมากมาย มันไม่หนักหรอกค่ะไบถือว่าคือวันหนึ่งเนี่ยเราพยายาม entertain เด็กให้ได้มากที่สุด แล้วก็จัดตารางคือเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งอะเหมือนเราเป็นพี่สาวที่ต้องเลี้ยงน้องดีกว่า พูดแบบนี้นะคะ อย่า คือมันมีหลายคนที่เขาจะบอกว่าแบบเออเลี้ยงๆไปเถอะมันไม่ใช่ลูกเราหรืออะไรอย่างงี้ แต่ไบร์ทจะเป็นคนที่คือไบร์ทเป็นคนติดแตกไงซึ่ง หลายๆคนก็บอกมึงเป็นคนติดแตกนะไบร์ทก็จะพยายามเลี้ยงน้องนะคะโดยที่เอาใจเขาใส่ใจเราแต่ไบร์ทก็จะมีความที่เป็นเขี้ยวอะเด็กมันเลยไม่ค่อยชอบไบร์ทเท่าไหร่ไบร์ทจะเป็นคนเขี้ยวแม่ก็ถามว่าเอ้ยทำไมเด็กมันยังไม่ติดไบร์ทสักทีอะไรเงี้ยไบร์ทเลี้ยงมาตั้งปีกว่าแล้วก็ไบร์ทเป็นคนดุไงเด็กมันก็เลยเหมือนแบบทำไมต้องดุแต่ไบร์ทจะต้องบอกว่าเราต้องดุตอนนี้พอโตขึ้นจะปล่อยอะไรก็ปล่อยไม่รู้นะไบร์ทเป็นคนคิดแบบนี้นะคะแต่ถามว่าเออแล้วถามว่าเป็นออแพร์เนี่ยเลี้ยงน้องแต่เลี้ยงน้องเหมือนบ้านเราเด็กไทยตีได้นะคะเด็กฝรั่งตีไม่ได้นะคุณตีลูกเขาคุณมีปัญหานะคะห้ามตีมันจะมีใบออกมาเลยใบก่อนที่ไปเหมือน orientation นะคะที่แบบเขามาที่บ้านแล้วเขาจะมาคุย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 เราต้องเซ็นสัญญาเลยว่าห้ามตีห้ามตะโกนห้ามอะไรเงี้ยคือเขาจะมีบอกหมดเลยเราต้องเซ็นสัญญานะคะเรื่องกินตรงกินตัวก็ต้องระวังด้วยนะคะก็มีสัญญาไปคือแบบอะไรว่ามีเรื่องโกนขนหน้าแข้งด้วยคือมันมีตลกตลกเกี่ยวกับออแพร์เยอะค่ะเดี๋ยวไว้ใบจะมาเล่าในคลิปอื่นให้ฟังเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะโดยรวมคร่าวๆออแพร์ก็คือเนี่ยนี่ที่อยู่ได้แค่สองปีถามว่าเป็นอาชีพไหมมันเป็นอาชีพที่ไม่ถาวรแต่ไบร์ทรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่อืมต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีดีกว่านะคะถ้าใครมีโอกาสนะคะราคามันไม่แพงมากถ้ามีโอกาสก็แนะนำให้มานะคะเพราะว่ามันจะคือช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้มีโอกาสค้นหาตัวเองนะคะแล้วก็คือน้องหลายคนบอกว่าพี่ถ้าหนูเรียนจบแล้วไปเลยได้ไหมพี่แนะนำถ้าเกิดเรียนจบแล้วให้รีบมาหรือถ้ายังเรียนไม่จบอันนี้พี่ขอใช้คำว่าวิจารณญาณของแต่ละครอบครัวดีกว่าถ้าเป็นไบร์ทนะถ้าไบร์ทมีลูกไบร์ทอยากให้ลูกมาก่อนที่ไบร์ทจะเริ่มเรียนก่อนที่จะให้ลูกไบร์ทเรียนมหาลัยเพราะอะไรเพราะหนึ่งนะคะเด็กที่เรียนมหาลัยเนี่ยไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะแล้วก็คือเหมือนเราไม่เคยได้ไปเจอโลกกว้างเราเอาแต่เรียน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 จนจบนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไบร์ทรู้สึกว่าถ้าเกิดไบร์ทมีลูกไบร์ทอยากให้ลูกมาเจอก่อนเพราะว่าลูกมาเจอประสบการณ์ได้รู้ในทางที่เขาชอบว่าเขาชอบทำอะไรเขาไม่ชอบทำอะไรอีกอย่างหนึ่งให้เขาได้ไปเจอโลกกว้างให้เขาได้ลองหัดทำงานเองเก็บเงินเองดูว่าชีวิตมันลำบากแค่ไหนใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานรับใช้คนอื่นมันรู้สึกยังไงนะคะแต่ถ้าบางครอบครัวเขาบอกว่าเออให้ลูกเรียนจบก่อนให้ลูกเรียนจบก่อนก็ดีค่ะแต่ถ้าเป็นไบร์ทนะไบร์ทอยากให้ลูกมาก่อนเรียนจบเพราะไบร์ทเนี่ยกำลังทำเรื่องเรียนต่อเราสามารถเก็บเงินทำเรื่องเรียนต่อมหาลัยที่นี่ได้ใช่ไหมคะคือไบร์ทรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าหนักหนาสาหัสกันถ้าเราทำเรื่องที่นี่ต่อได้อีกอย่างก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาเรียนมหาลัยที่ไทยแล้วก็ต้องมาเรียนมหาลัยที่นี่อีกรอบหนึ่งอันนี้กรณีที่คนอยากเรียนต่อนะคะถ้าคนไม่อยากเรียนต่อก็มาประสบการณ์ก็พอนะคะก็จริงๆออแพร์ก็มีเยอะนะแต่รายละเอียดมันก็ประมาณเนี่ยคร่าวๆนะคะแล้วก็วันหยุดสองอาทิตย์ที่เขาให้เราเนี่ยเขาจะไม่หักเงินเรานะคะเรายังได้เงินเต็มจำนวนเหมือนเดิมนะคะก็คือได้เงินเอ่อตามที่เราต้องได้นะคะเขาก็ยังจะให้เหมือนเดิมก็ขอจบไปที่ประมาณนี้แล้วกันเนอะเพราะออแพร์มันต้องมีอะไรรายละเอียดปลีกเยอะๆอันเนี้ยรายละเอียดของออแพร์แต่ละอันเนี่ยแล้วแต่ว่าเราเจอ host ไหนเราเจอเอเจนซี่ไหนนะคะถ้าฟังไม่รู้เรื่องไหมต้องขอโทษจริงๆเพราะไบร์ทไม่สบายนะคะก็ขอจบเรื่องเท่านี้ขอจบเรื่องออแพร์ไว้เท่านี้แล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะอยากรู้เรื่องเอเจนซี่หรือเรื่องอะไรนะคะติดต่อไบร์ทมาได้เนอะทางช่องด้านล่างนะคะน้องจะเห็นแบบน้องจะมีอย่างคนว่าพี่คะดูของ Facebook หน่อยมันจะมี description ข้างล่างอะค่ะที่เป็นแบบกล่องน้องกดเลื่อนลงมานะก่อนจะถึงคอมเมนต์อะ มันจะมีไบจะลงลิงก์ของไบไว้หมดนะคะ ตอนนี้ไบกำลังทำเว็บไซต์นะคะ แล้วก็กำลังทำพวกเว็บไซต์แยกกับพวกถ่ายลงถ่ายรูป แล้วก็จะทำพวกแฟชั่นบล็อกอะไรพวกนี้แยกด้วย แต่ตอนนี้มันยังไม่สำเร็จก็คือแบบยุ่งมากอย่างที่บอกไปยุ่งมากหัวประสาทแดกแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามไบมีช่องทางการติดต่อเนอะ Facebook Twitter Instagram นะคะ ก็ยังไงก็ติดต่อกันได้คุยได้นะคะ ปรึกษาได้ไบไบอาจจะตอบช้านิดนึงบางทีก็นิด บางทีก็ช้าบางทีก็เร็วนะคะ คือมันแล้วแต่ความยุ่งของไบจริงๆ ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรถามไบได้นะคะ แล้วก็หรือจะลงไว้คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
Hello everyone, it's me Bright. So today I'm